ครับลูกค้า
ไม่ให้ไม่โดน
อ่าน้องจ๋า
ปิดมาก็ไม่โดน
เก็บชามห้องวีบนด้วยหนู
นั่นแล้วเอาอันนี้เอาแพงอันนี้ไว้ แพงแพง เอาอันนี้ไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
อ่าใครขึ้นมาเอาตะเกียบมาด้วยนะตะเกียบ ตะเกียบตะเกียบ
เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนอันใหม่ เออแพงขยับมาตรงกลางตรงกลางตรงกลางเออขยับมาเออนั่นโอเคตรงนั้นเดี๋ยวพี่เลื่อนไป
หกสิบห้าบาท ก็ไม่แพงหรอก บานเลยอะ ฮะ เออเนี่ยบานเลยเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวเราแปะครับ เราค่อยแปะครับ
สี่ที่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยว นี่นี่นี่ไปไปข้างบนเลย
อ่าทีนี้แพงก็
ที่บน
ไล่ทับไอตัวข้างล่างไป ไล่ทับไอตัวนี้ไป ซ้ายขวา
กี่ที่ครับลูกค้า
อ่านี่ก็จะอยู่แล้ว
ข้างบนเลยฮะ
อ่ะไม่ไร อ่าแพงไล่ทับแบบเนี้ย มันจะได้อยู่
ฮะ
มันงั้นมันเปิด
หกที่อ่ะงั้นไปโต๊ะหนึ่งเลยฮะ
แล้วหาอะไรมาขั้น เดี๋ยวหลังให้ จะต่อปลั๊กมาเลยได้ไหม ให้ง่ายๆเนี่ย
ทำงาน
แม่
ทำงาน
โต๊ะห้าสิบสองอ่ะ
เอ๊ะรถใครฮะทานฟาร์เมอร์นะฮะรถตู้เนี่ย เวลาขับแล้วมันจะขึ้นไหม
กี่ที่ครับ สี่แล้วครับ สี่ที่